ไป
บ่มี เดี๋ยวไป
ไปมากินนู่น
เห็นตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวจะเล่า บ่มี
เออ หามากินนู่น อ๋อพี่น้อง
ฮะเออเออเออ
หาควายอึ้ง
ลงเก็บมัน อ๋อฮะฮะฮะ
บ่ละ ควายอึ้งเป็นแบบใด ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ใส่เนาะควายอึ้งควายยังคันนี่ ควายยังคันนี่
คอยมดคอยมดคอยมด
ควายหมด ใส่ควายจีนุ่นเป็นแบบใดให้เบิ่งน้ำแน่
อืม ก็จะแม่ใส่ใส่เบิ่งเบิ่ง เนาะบานเบิ่งอยู่
ว่าคือหกหก
มันให้คนคน
ใจ นั่นเดี๋ยวค่ะคนกด
เดี๋ยวที่ไหน
ควายจีนุ่น
ไม่ที่ไหนหา
จัก ควายจีนุ่นควายจีนุ่น
เอาอยู่ตะขอ ตัวอยู่ใส่บ่อยู่ตะขอ
ฮะ เขาป่าหาเห็ดหาแมงจีนุ่น เพิ่งจะย่างมาถึงป่าเนาะพี่น้องเนาะ ป่าเห็ดป่าเห็ด
เดี๋ยวมันจะ
โอ้ย
ตาเดือดเสียไปแค่ละไปใช่เลย
แม่ฮ้อน หาควายกินนุ่นนำกันเด้อพี่น้องเนาะ แต่เนาะกินนุ่นก็ไม่มีจะขวยเนาะแต่กินบ่เนาะ
อะไรยาเห็น ว่าอะไรยาเห็นที่
อืออารัญญากับเบิ่งตัวเนาะ นี่ยังเนี่ยควายยังเนี่ย
แต่
ควายหมด
ไปหมด
เย้
ที่จริงเขาได้อิ่มเยอะ เดี๋ยวมาหาดูสิ
อึ้งบ่ โอ้คือได้หลายแท้ โคกบ้านหนองขามพุ่นล่ะว่า
แต่เขาไม่ใช่ใส่ใส่เลย ไม่ว่าโคกหลังเขาเด้อ
เด้
เออไป
คือมีข่อยอึ้งซั่น
เนาะ ว่าสิมีจะขวยสองขวยว่า
อุ้ย
เดี๋ยวอีพวกหาไม่กี่รถคนใส่กัน
เอาเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ เอาเป็นน้อย
อีเต็งอีเต็ง
เต็งมาก่อน
ได้ยัง บ่ได้ยังเดี๋ยวกูข่อยบ้านกูสิละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแบบใดข่อยกินนู่นให้กับเบิ่งน้ำแน่
ไปกิน
ใส่เป็นจังไดคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ
เบิ่งไหนข่อยมัน
อันนี้ออกค่ะ
นี่นะ
นี่สวยมัน
นี่นะข่อยกินนู่นนะ
เออนี่สวยมัน
เออเอากดกด กดมันก็ได้แบบ
ยังสูงค่ะ
บ่ เอ้า เสาร์เสาร์อาทิตย์เขายึดโทรศัพท์ตัว วันเสาร์อาทิตย์เอ้าน่ะใส่หลังแมงกินุนนี่ติ อัตเตออัตเตอแมงกินุนแดงนะพี่น้องได้แล้วเด้อตัวนึงใส่เจ้าได้
บ่ได้หยัง
ใส่แม่แตง ย่าได้แมงกินุนตัวเดียว
เขาก็ได้อึ้งอยู่คือบ่มีอึ้งว่ะ
หัวตะมาหอด
บ่
อึ้งเนี่ย
แน่น้อย
หัวตะมาหอด
น้อยเน้นเด้อค่ะ
บ่โทรเสาร์อาทิตย์เขายึดโทรศัพท์วันเสาร์อาทิตย์เขาได้ถือ ได้ยัง
บ่ได้หยังกล้วย
เฮ็ดก็บ่ได้ติ
จะว่าหยัง
เอ้ย
มันหัวปวกไปใส่น้อยนึงบ่พอ
หัวปวกอันนี้ปวกไหม
ขอ
<laughs> โอ้
หัวนี่น้อยมันสีนั่นน่ะเดียวกันเป็นสีเหลืองเหลือง
อ่ะสำเร็จแล้วค่ะเนาะ พออีกบ่ โอ้ยสิละซะสิได้กินแล้วพี่น้องเนาะ กินนุ่นแดงเอาไปยังตัวเดียวเอามาไหม ยาเห็ดก็บ่ได้เห็ดตะพอเห็ดตะพอยายพร หาเห็ดหาเห็ด
นี่นี่ห้องเราอยู่
เอาเห็ดตะพอแล้ว
นี่มองนี่เฮ็ดจ้า
หึ
นี่เฮ็ดจ้า
เห็ดปกตับ
เอามาอยู่เข้ากัน นี่ก็ต้องเสียเป็นไง
นี่ขวดจีนุ่น เป็นขี้ดินออกพะเนาะ ขวดจีนุ่น มันอยู่น้ำกกใหม่เนาะ ทางไห้ไปยังไงเป็นตะไลข่อยไม่กินนุ่น
อ่าจะขอใช้ที่เอาที่สิล่ะ
กกพุ่นละ
เสียเสีย
กกพุ่นอ่ะกกพุ่นอ่ะเรารอทางหน้าพุ่นอ่ะ แต่พอเรารอทางหน้าห่าง โอ้ ได้กินบ่น้อท่านได้พอน้ำมูจะขวยอยู่
บ่ต้องยางในห้องก็สิ ลั่นขึ้นรถ แย่พุ่นเลย
เดี๋ยว
ถนนดำ
ปลาไม่สาดเนาะไม่จิก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะเนาะสวัสดีค่ะ